ดีครับมาเล่น Roblox กันที่ทะเลทะเล เล่นแบบดีเออไม่เอาอะแบบนี้ไม่ไม่เอาอะอืมแบบนี้กว่า แบบนี้สนุกนะมาเล่นกันได้ เข้ามาแล้ว นม ไม่ใช่ไม่ใช่นมหรอกอืม เราเป็นอะไรไม่ได้ อุ้ยค้างค้าง เฮ้ยโอ้จริงอะเป็นอันนี้อะคืออะไรไม่รู้มันสรีระหรือเปล่าจะไม่ได้แหละ จริงๆเราเล่นนะเออ Roblox อะเอ้ยเนี่ย Roblox เราเล่นอยู่ อืมจริงเราก็แบบว่าเดี๋ยวเราจะบอกถ้าใครอยากเล่นกับเป็นเพื่อนกับเราแบบเออ add เป็นเพื่อนกับเราใน Roblox ก็ได้เนาะ อืมใช่ ใครอยากเป็นเพื่อนกับเราก็ได้นะ โอ้ยกระติ๊งติ๊งไม่อยาก ในเพื่อนกับเราก็แอคมาได้เลยนะเดี๋ยวจะบอกในใต้คอมเมนต์เนาะ ใน TikTok เราก็เล่นนะแต่ บอกใต้คอมเมนต์เหมือนเดิม นี่ เจ็บ อันนี้เราเก่งไหมเนี่ยเล่นแค่นี้เองไม่ค่อยเก่งเลย ได้แค่นี้เอง โอ้ยฝนจะตก อุ๊ยอุ๊ย เอิม <coughs> เดี๋ยวเขาขอไป หาภาพแป๊บนึงนะแต่ขอเล่นเกมก่อน รอเล่นเขาไม่ภาษาหรอก หาก่อนหาก่อน ชาดา อุ๊ย อืม เฮ้ย ไม่สูงเลย ไม่กินพอตกมาเห็นชัดๆเลยตาจ๋องจาน เดี๋ยวเขามาในเขาไปสาผ้าแบบนึง มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้เออไปฉี่เด็กเขาได้ที่มาช้านะไม่ใช่มาช้าเป็นปกตินะ มันเหมือนกับไม่ได้มาเลยอะเห็นเลย อันนี้เขาจะตัดในแคปคันเนาะ อุ๊ยยืมไป ยืมไปยืมไปขึ้นวิ่น่ารัก แบบนี้เนี่ยเขาเออจะทิ้งเอาไว้ด้านใต้ใต้ใต้คอมเมนต์เนาะอุ้ยเกือบตกเกือบตก โอเคเนาะ แอปพิมพ์ไม่นำคาน โอเค <coughs> ค่ะอู้ทรมานทำไมชอบค่ะ กูมันจะลากเราไปได้ค่ะ อืมโอ้โหแล้วเหลือตั้งเยอะเลย ขี้เกียจเล่นแต่ยังก็ต้องเล่นเพื่อ F เอา เพื่อ เอฟ ซี ทุกคน ไม่ใช่ใช่ไหมแค่
ใส่ได้กี่บุ๊ก
ไม่ดู เราเป็นคนใต้นะ
แม่มาเป็นบุ๊ก
เงียบเงียบ อีนี่เราเป็นคนใต้นะแต่พี่เราชอบใต้มาก วิตก วิดูสาวๆสิอ้อหล่อสุ่มมาเต็มหมดเลย เดี๋ยวขอไป เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามานะ เมื่อกี้เขาไปฉี่มาขอโทษหลายฮ่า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  เสียงแปลกมาก น้ำพาไม่ค่อยสูงเลย เดียตูสกจะกลึกกระตึกเงียงโอ้ตก เมื่อกี้แบบมันก็แบบตกไปถึงก็ตายเลยอ่ะจะไปกัน นี่ถือแบบน้องไปถึงก็ตายเลยใช่ไหมจะไม่ได้เลย โอ้ยเปิดมือมาก
เย้แค่เปียกบิ๊กเบน
ตอนที่แบบว่า เราจะเอาตรงที่เรากำลังถ่ายอยู่อะมามัน slow motion มาก อู้นี่มันเขามังกรนี่นะ โอ้โหทักตัน เขามันเกิดเนี่ยอาจจะง่ายนะเห็นไหมว่าแหละ ไอ้ตรงนี้ค่ะเลยนะมันจะแบบลงไปเลยอะถ้าเหยียบอะ อย่าไปหลงกลมาแล้วกันเนาะนั่นนั่น โอ้โหดี โอ้โหเลือดฉันนี่ก็ลดไม่ยอดฉันไม่อยากให้เราเราอันไหนดีอันนี้แก ถูกเลย
บิ๊กเบรน
ไปไปนี้เธอทำหัวใจของผมละลาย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 จนจะอ่านกี่ครั้งว่าทำน่ารักมัน มาเดี๋ยวมาจอยชีพสอง